ผมโดมที่ปรึกษาการขาย MG สิรินธร วันนี้เนื่องจากมีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับตัว MG ZS ในกรณีที่รถถอยหลังนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลัง แล้วทำไมที่ปัดน้ำฝนถึงปัดอัตโนมัติตลอดเวลานะครับ วันนี้ทางเรามีทริคมานำเสนอครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูในที่ตัวรถกันนะครับ ในกรณีที่รถถอยหลังนะครับ เมื่อ MG ZS ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วที่ปัดน้ำฝนปัดเองอัตโนมัติ นั่นแสดงว่าลูกค้านะครับ อาจจะมีการไปโดนที่ก้านของตัวปัดน้ำฝนนะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่ เรานะครับตบก้านปัดน้ำฝนลงหนึ่งแก๊กนะครับ เท่านั้นนะครับ แล้วเวลาเราเกียร์ใส่เกียร์ถอยหลัง MG ZS ก็จะหมดปัญหาเรื่องการที่ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ปัดอัตโนมัติครับผม นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับเจ้า MG ZS ตัวนี้นะครับ ที่เวลาลูกค้าถอยหลัง แล้วก้านปัดน้ำฝนด้านหลังชอบทำงานอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากหลังจากนี้ไปลูกค้ามี ข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ MG ด้านไหนครับ คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย